สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องของคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง แต่วันนี้ก็มีของเล่นมาให้ดูอีกแล้วนะ <laughs> ช่วงนี้มีของเล่นแบบเรื่อยๆนะ <laughs> มัน ยังไม่จบ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ต้องต่อนะ ที่สำคัญมันเป็นของเล่นเด็ก4ขวบอีกแล้วนะ ก็เป็นพวก pokemon นี่แหละ เป็นของ moncolle ซีรีส์ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าเจ้าเนี้ยเขาเป็นเจ้าแห่งของเล่นนะมันจะมีอะไรแปลกๆออกมาให้เราเล่นเยอะแยะไปหมดเลย ตอนแรกก็ไปเห็นใน Shopee อย่างเงี้ยนะ มันก็ดูแบบไม่น่าสนใจเลยเห็นรูปเล็กๆใช่ไหมแต่พอไปดูของจริงอ่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสพลิกไปดูหลังกล่องก็แบบเฮ้ย ไม่ธรรมดานี่หว่า มันแบบ <laughs> มันดูเล่นได้นะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ได้ทำอะไรได้มากแต่ว่าเอ้ยมันเล่นได้ โอเค ก็เลยจัดมา1กล่องนะ ตอนที่มันลดราคาจำไม่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวใส่ราคาให้อีกทีนะ โดยที่ไอตัวที่มันอยู่ข้างๆเนี้ยมันก็จะมีหลายตัวนะ อันนี้ก็เอามาเป็น palkia นะ เพราะว่าซื้อ pokemon Shining Pearl มาเล่นนะ แต่ว่ายังเล่นไม่จบเลย <laughs> ก็ palkia มันเป็นตัวหน้าปก ก็เลยซื้อ palkia ซะเลย ส่วนของเล่นชิ้นเนี้ยเขาบอกว่ามันก็จะเล่นกับพวกตัวของเล่นที่ซื้อมาแล้วได้นะ พวก moncolle ที่เป็น ตัวตุ๊กตุนอย่างเงี้ย โอเคเลย <laughs> เราก็จะได้มาลองว่ามันแบบโอเคมันใส่เข้าไปได้อย่างนี้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ มาดูกันว่ามันเล่นยังไงนะ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะ เปิดกล่องเฉยๆอ๋อติดสกอตเทปอ่ะ <laughs> แกะไม่หมด โอเค แกะอีกทีสไลด์ก็ออกเฉยๆ มันไม่มีอะไรเลย เพราะว่าเราไม่ต้องประกอบไง แกะดีๆนะ เดี๋ยวจะได้ <laughs> เก็บใส่กล่องไว้สวยๆได้นี่บริง ก็มีเป็นตัวอย่างนี้นะ ได้ palkia ตัวหนึ่งแล้วก็ได้โปเกบอลมาลูกหนึ่งโปเกบอลข้างหลังเป็นอย่างนี้นะ มันเล่นยังไงวะ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ดูภาพประกอบแป๊บนึงหนึ่งคือนายอยากจะจับมันใช่ไหมล่ะสองก็คือเราต้องมีระยะห่างที่ถูกต้องนี่ palkia กำลังรอสู้กับเราอยู่ palkia รอสู้กับเรานี่เว้ย เราก็เปิด เพื่อจับมันเปิดไงวะเอามือจับกลางมันเฉยๆเลยเหรออันนี้ทำมือเดียวไม่ได้ เปิดเลยเหรอเฮ้ยจุ๊บ อ๋อแล้วมันไม่เห็นออกมาเลย มีปุ่มตรงไหนให้กดปะ อ๋อ ไอ้จ้า ข้าเข้าใจแล้วโอ้โห คือพอเรา <laughs> เอาแล้วเว้ย พอเราดึงอ่ะจนสุดอ่ะที่เมื่อกี้มันเปิดอ่ะปุ๊บอ่ะตรงนี้มันยังไม่ออกนะเราต้องดึงต่อไปอีกหน่อยอย่างงี้เฮ้ยจุ๊บไอ้จ้าไม่ได้โอ้โหเสียโปเกบอลไปเลยครับ เราต้อง เล็งให้มันเป็นระนาบน่าจะวิธีการเล็งน่าจะเป็นตรงนี้นะระนาบเส้นให้มันตรง <laughs> เอาแล้วเสร็จกูเฮ้ย ไอ้จ้ามันหลบได้ ขออีกที <laughs> โอ้มันต้องซ้อมเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ของเล่นดีว่ะโอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> เฮ้ย นายเสร็จฉันละ นายยังไม่เสร็จฉันนะ <laughs> กี่ครั้งแล้ววะเนี่ยครั้งที่4ครั้งนี้ เฮ้ยนายเสร็จฉัน อึ๊บ ปุ๊บอ้าวไม่เปิดกลางไม่กลางมือ นายเสร็จฉันละอึ๊บนี่เรียบร้อย เฮ้ย ตึ๊บ ตึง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 ตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อ palkia เป็นของฉันแล้ว ประทับใจว่ะ ขาออกเป็นไงวะ ปิ้วอ่ะไม่ออกว่ะขาออกไม่ออก โอ้ยขอบคุณครับ เล็งเล็งแล้วก็เฮ้ยไอ้จึ๊กเกลืออ้าวหลุดได้ด้วยเยี่ยมจริงๆอ่ะ <laughs> ตลกอ่ะน่ารักเดี๋ยวจับซูโม่ <laughs> เดี๋ยวจับซูโม่แป๊บนึงใครไม่รู้ว่าซูโม่เป็นอะไรนะเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ดูนะ เฮ้ย ซูโม่นายสัชละ ตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อ <laughs> ตลกว่ะชอบชอบชอบส่วนนี้ก็คือที่รักของเขาที่รักเธอก็ต้องมาอยู่กับฉันด้วยเฮ้ย นี่เริ่มมีความเซียน ดึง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  <laughs> ก็โอเคนะ ก็คือเวลานี้อ่ะ <laughs> บันเทิงพอแล้วอ่ะเดี๋ยว <laughs> อ่ะให้ดูระบบการทำงานของมันนะคร่าวๆนะ ก็คือพอเราเปิดใช่ไหมอ่ะเปิดปุ๊บมันยังไม่ยิงออกมานะแล้วพอเราดันสุดอ่ะมันจะเด้งออกมามันมีสปริงปึ้งมันก็จะหนีบกลับเข้ามา พอหนีบกลับเข้ามาเสร็จใช่ไหมมันก็ปิดใช่ป่ะ เราดันลงมาเนี่ยปุ๊บ มันกลางใหม่ละตรงนี้มันกลางใหม่ละระบบมันข้างในตรงนี้มันกลางให้ใหม่ละ อุ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> คุ้มค่าสุดๆ แต่ว่าคนสวยของเราเข้ามาอยู่ไม่ได้คนสวยของเราตัวใหญ่ไปหน่อย <laughs> ไม่ได้ซื้อแบบตัวเล็กๆมาโอ้ยเดี๋ยวจับปิกาจูให้ดูอีกทีหนึ่งจะได้เป็นขวัญตา เฮ้ยปิกาจูนายเสร็จฉันละชิบเรียบร้อยตึงตึงตึง ตึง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  <laughs> ดีอ่ะชอบอู้แต่ว่ามันก็คือเราไม่ได้ประกอบอะไรนะ <laughs> แต่โคตรบันเทิงอ่ะบอกเลย <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋วน่ารักนะเอาไว้แกล้งเพื่อนก็ได้ไหม เอาไว้หยิบของเล่นๆอะไรเงี้ยเอาไว้แกล้งเพื่อนจิ๊บปุ๊บ แล้วก็เก็บมา ใครอยากเล่นก็ไปหาซื้อมาเล่นได้นะมันเล่นกับอะไรก็ได้มันตัวตุ๊กตุนอะไรก็ได้ขอแค่มันตัวประมาณแค่พวก moncolle ก็เข้าไปได้หมดแหละสำหรับของเล่นอันนี้นะ <laughs> ก็แบบให้ความบันเทิงเต็ม10เลยนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ประกอบหรืออะไรนะแต่แบบ มันน่ารักมากเลยอะ <laughs> มันเหมือนสานฝันของเหล่า pokemon เทรนเนอร์ครับ <laughs> แล้วคราวหน้าจะมีของเล่นอะไรมาให้ดูอีกก็ไว้มาดูกันนะ ตึงดึงดึงตึงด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 ึงนายเสร็จฉันละ